สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์พระประจำวันเกิดคือพระปางลำพึง มีเมตตามหานิยมมีความสุขความสำราญ มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นสิริมงคล พระประจำวันศุกร์นี้หรือพระปางลำพึง เป็นพระพุทธรูปที่ อยู่ในอริยบทยืนพระหัตถ์ทั้งสองข้างประสานกัน ยกขึ้นทับที่พระอุระ พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย บทสวดประจำวันศุกร์ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วย วาโทโนอะมะมะวา21จบ ปกติคนเกิดวันไหนย่อมมีสีประจำวันเกิดแต่ไม่ได้หมายความว่าจะใช้สีประจำวันเกิดได้ตลอดไป เพราะว่าสีต่างๆจะส่งผลหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีดังนั้นการเลือกใช้สีที่ให้คุณหรือให้โทษควรเลือกใช้สีให้ดีนะคะเพราะเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เข้าไปเปิดดูตามวันเลยนะคะว่าอายุเราณช่วงนี้อยู่ช่วงเวลาอะไรสีอะไรเหมาะกับเราสีอะไรที่ไม่เหมาะกับเราสีอะไรที่เป็นโทษหรือใส่แล้วไม่ดีเราควรละเว้นไว้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์อายุ 18 27 36 45 54 63 72 ปีนี้เลยสีแห่งเดชหมายถึงใส่แล้วมีคนเชื่อถือเชื่อใจเชื่อในศักยภาพดูมีอำนาจมีวาสนามีบารมี ให้ใส่สีแดงไป จะไปคุยในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความสมหวังความร่ำรวยความเจริญความสำเร็จสิ่งมงคลความสมบูรณ์ความเป็นสิริมงคล ให้ใส่สีเหลืองไป จะไปคุยในเรื่องของหลักฐานบ้านช่องทรัพย์มรดกเลือกสวนไร่นา ให้ใส่สีชมพูไป จะไปหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ให้ใส่สีม่วงไป ปีนี้สีที่ไม่ดีเลยควรละเว้นได้คือสีส้มหรือสีแสดเป็นสีแห่งความที่มีปัญหาให้ระวังเขาบอกว่าสีส้มหรือสีแสดเป็นสีของวันพฤหัสเขาบอกว่าให้ระวังปีนี้ถูกผู้ใหญ่ตำหนิเบื่อหน่ายงาน ใช้วิชาการผิดพลาดถูกหลอกถูกโกง ได้รับความยุติธรรม ไม่ดี เสียแพ้คดีความทำดีไม่มีใครเห็น เสริมดวงชะตาด้วยอาหารที่เป็นสัตว์ปีกผ้าไตรถวายผ้าไตรจีวรน้ำมะพร้าวอ่อน ช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์หรือพระสงฆ์ที่อาพาธถือศีลกินเจในทุกวันพฤหัส ปล่อยเต่า สำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะโดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะคือกานดาโหราศาสตร์ไทยหรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อนเป็นการปูพื้นฐานนะคะแล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะพยากรณ์ยังไงดีเริ่มหัดพยากรณ์นะคะอาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะแล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะแล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้วเราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้างโดยการใช้ดวงจริงแล้วก็เหตุการณ์นั้นๆที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาที่ 0990559651 นะคะติดต่อมาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ